สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับวันนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ใครที่กำลังจะติดต่อคุณมาเร็วๆนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุน้ำได้แก่ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ ขอดูที่พลังงานของชาวธาตุน้ำที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันก่อนเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มาเลยนะ พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำค่ะ ชาวราศีมีน กรกฎ แล้วก็พิจิกนะคะ มาดูกันที่พลังงานของคุณเลยนะคะ Lady of Water นะคะ โอ้โห ไพ่ถ้วยมา 3 ใบเลยนะจ๊ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ มีเกณฑ์นะที่ในตอนช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ หลายๆคนน่าจะได้เริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องราวของ ความรักความสัมพันธ์นะคะ น่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตของคุณแหละ แล้วก็มาหยิบยื่นนะคะ มิตรภาพหรือว่าหยิบยื่นความสัมพันธ์ให้ อยากที่จะพัฒนา อยากที่จะไปต่อหรือว่ารู้จักคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ มีไพ่3ถ้วยขึ้นมาด้วยนะ หลายๆคนก็อาจจะได้เจอจากการที่เป็น connection จากเพื่อนของเพื่อนอะไรแบบนี้ หรือเพื่อนของคุณเอง รวมถึงการที่ไปมีพบปะสังคมใหม่ๆนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าคุณน่าจะได้เจอ แล้วก็มี connection ที่เพิ่มขึ้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ มาดูกันเลยค่ะ พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะ เป็นยังไงเอ่ย 3ดาบนะคะ มีไพ่5ไม้เท้า แล้วก็ มีไพ่ดาบด้วยเหมือนกันนะคะ ช่วงเวลานี้อาจจะเป็น จุดที่คุณรู้สึกว่าคุณผ่านกับเรื่องราวที่มันเจ็บช้ำ หรือว่าที่มันทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่โอเคมาแล้วเนาะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาของการที่พร้อมที่จะฝ่าฟันกับปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆที่เข้ามาแล้วค่ะ อาจจะเรียกว่า มันอาจจะมีในเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของการงาน หรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อาจจะต้อง คอยปรับอีโก้หรือว่าลดความที่เราเป็นตัวตนของตัวเองที่มากเกินไปลงด้วย มันก็จะทำให้หลายอย่างมันราบรื่นขึ้นน่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะว่าพลังงานของคนที่อยากจะติดต่อคุณมาเป็นยังไงบ้างนะ มีไม้เท้ามาเลยจ้า ไพ่2เหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่ The Emperor นะคะ คนที่อยากจะติดต่อชาวธาตุน้ำมาเนี่ย มนมองว่ามีอายุมากกว่าคุณ แล้วก็ลักษณะเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ชอบควบคุม control อะไรบางอย่างนะคะ อาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงก็ได้ ตัวเขาในช่วงนี้เหมือนพยายาม manage กับอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้อยู่ในจุดที่สมดุลมากยิ่งขึ้นน่ะนะคะ แล้วก็อาจจะ เรียกว่าทำงานหรือทำอาชีพที่มีความมั่นคงด้วยก็ได้นะคนคนนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนคนนี้นะเขาอยากที่จะติดต่อคุณมานะคะ ด้วยสาเหตุอะไรนะคะ มาดูกันนะ ติดต่อชาวธาตุน้ำมาด้วยสาเหตุอะไรคะ The Emperor มาอีกแล้วอ่ะ 5 ถ้วย แล้วก็มีไพ่10 เหรียญนะคะ มันมองว่าเขาเหมือนยังทำอะไรได้ไม่ดีพอก่อนหน้านี้ เขารู้สึกเสียดายหรือว่ารู้สึกเสียดายโอกาสที่มันมีนะคะ เขาอาจจะเป็นคนคุยเก่าของคุณก็ได้ แล้วอาจจะรู้สึกว่าในช่วงที่ดีลกันอยู่ เขาไม่ได้ทำอย่างเต็มที่ เลยทำให้พลาดโอกาสและเสียดายคุณมากๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มีไพ่ The Emperor ขึ้นมา อย่างที่บอกเลยเป็นพลังงานตรงกับเขาเมื่อกี้นี้เลยนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณ หรือว่ามีภาวะความเป็นผู้นำดูโตนะคะ ดูมี ภาวะของความเป็นผู้ใหญ่ชอบในการ ควบคุม control อะไรหลายๆอย่างนะคะ เรามีความรู้สึกว่าเขาอาจจะอยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปในทิศทางที่เขาต้องการ เขาก็เลยกลับมาในครั้งนี้ เพราะความรู้สึกมันก็ยังเต็มอยู่นะคะ 10 เหรียญขึ้นมาเลยนะจ๊ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันซิ ว่าคนคนนี้เขาเป็นใครนะคะ 8 เหรียญค่ะ Temperance เป็นใครคะคนที่จะติดต่อชาวธาตุน้ำมาเนี่ย มันมองว่าเขาเป็นคนที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเป็น option เป็น choice ที่คุณอาจจะไม่ได้ไปโฟกัสอะไรมากมาย คนคนนี้มีการปรับเปลี่ยนตัวเองหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างให้ดีขึ้นค่ะ เขาจะพยายามอะไรบางอย่างเพื่อคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำ มาเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาเป็นยังไงอีกจ้า มีไพ่ King of Cups นะคะ ราชาถือถ้วย มีไพ่6ดาบนะคะ แล้วก็ Justice นะคะ ต้องบอกว่าคนคนนี้นะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ มีน้ำจิตน้ำใจกับคุณนะ เขาเป็นคนที่ดูแล้วเนี่ย พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ พร้อมที่จะให้ สิ่งดีๆกับคุณน่ะ เรามองว่าเขาอาจจะมีเกณฑ์ในการเดินทางบ่อยก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ แล้วก็ ลักษณะนะคะ น่าจะเป็นคนที่แฟร์กับคนอื่นด้วย เวลาคิดเวลาตัดสินใจอะไรก็จะใช้เหตุผล ไม่ได้ใช้อารมณ์นะคะ แล้วก็ยึดหลักของเหตุผลและความถูกต้องอะนะคะ อาจจะทำงานกับแวดวงกฎหมายหรือ คดีความอะไรที่เป็นการตัดสินต่างๆก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะ ขอดูหน่อยว่าคนคนนี้นะคะ เขาจะ take action อะไรมาถึงชาวธาตุน้ำนะคะ มีไพ่หนึ่งดาบขึ้นมานะคะ มีไพ่ Knight of Cups อัศวินถือถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่สามไม้เท้านะคะ รู้สึกว่าคนคนนี้นะ น่าจะเป็นคนที่เขา บอกเลยนะ บอกว่า ลักษณะบุคลิกลักษณะนะคะ ดูเหมือนคนที่เจ้าชู้เหมือนมีบุคลิกภาพดีหรือว่ามีความ friendly ขี้เล่นนะคะ ค่อนข้างที่จะอาจจะเป็นที่หมายปองของหลายๆคนก็ได้ การ take action ของเขาก็อาจจะมีการมาหยอดหรือว่า แสดงออกว่า เอ๊ะ อยากจะสานสัมพันธ์กับคุณไปมากกว่านี้นะคะ ถามว่ามันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นไหมจากเขาเรามองว่าก็ชัดเจนอยู่นะ คือเขา plan ในการที่จะ ให้คุณนะคะเป็น partner หรือว่า สามารถที่จะพูดคุยกันได้ในระยะยาว คือเป้าหมายของเขาคืออยากคุยกันไปแบบยาวๆนะคะ ไม่ใช่แบบว่ามาเล่นๆนะจ๊ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าแล้วแนวโน้มของการ take action จะเป็นยังไงนะคะ แนวโน้มการ take action ของเขาคนนี้ต่อชาวธาตุน้ำเนี่ยมันจะเป็นยังไง แนวโน้มความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงคะ หลังจากที่มีการ take action แล้วนะคะ Release ค่ะ Ego ค่ะ และไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ มันต้องบอกเลยนะว่ามันมีโอกาสของการที่คุณกับเขาก็ยังเป็นตัวของตัวเองที่ค่อนข้างสูงก่อนหน้านี้นะคะ ที่เขารู้สึกว่าเคยพลาดหรือเคยทำอะไรไม่สุดไม่ลงทุนกับความสัมพันธ์มากพอ ณ ช่วงเวลานี้มันก็อาจจะยังเป็นแบบนั้นอยู่ ก็ยังมีความเป็นตัวตนของตัวเอง อาจจะละทิ้งไปได้ไม่ทั้งหมดแหละค่ะ เป็นช่วงเวลาของการ transform และมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง แล้วก็พลังงานของระหว่างตัวคุณตัวเขานะ มันจะไม่ได้คาดหวังด้วยกันอะไรกันมากขนาดนั้น คือให้ความเป็นอิสระซึ่งกันและกัน มีการแบบ ปลดปล่อยแล้วก็จบปัญหาอะไรบางอย่างที่เคยเกิดขึ้นนะคะ มนมองว่ายังมี inspiration หรือว่ายังมีในเรื่องของความรู้สึกสัญชาตญาณอะไรบางอย่างที่บอกว่าเราสามารถที่จะสานสัมพันธ์กับคนคนนี้ได้ แต่มันต้องเป็นการปล่อยจบกับปัญหาที่มันเคยมีมาจริงๆนะคะ แล้วก็เรื่องของความเป็นตัวตนเนี่ยก็ยังมีอยู่เยอะนะคะ ก็อาจจะทำให้มันอาจเกิดปัญหาได้ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงอีกนะคะ มีไพ่7ถ้วยนะคะ Queen of Air แล้วก็ไพ่7เหรียญนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์แน่นอนค่ะ ก็ยังให้โอกาสกันเป็นช้อยเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกในเรื่องราวของความรัก ไม่ได้ตัดสินอะไรที่แบบว่าเป็นช่วงในช่วงประเมินสถานการณ์อะยังไม่ได้ฟันธงอะไรขนาดนั้น คือเป็นการตัดสินใจต่อจากนี้ของคุณที่จะใช้ในเรื่องของประสบการณ์ที่ผ่านมาและการประเมินความประพฤตินะคะ พฤติกรรมอะไรของเขาอยู่เรื่อยๆเนาะ แล้วก็คอยดูว่าเขาจะเป็นยังไงในทิศทางไหนนั่นแหละนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เป็นคำแนะนำจากไพ่นะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ คำแนะนำจากไพ่ค่ะ มีไพ่ Awakening ขึ้นมานะคะ มีไพ่ King of Water ค่ะ ราชาถือถ้วย แล้วก็มีไพ่6ดาบนะคะ มันมองว่านะคะคำแนะนำจากไพ่เนี่ยอยากให้ช่วงเวลานี้นะคะ คุณมีความเชื่อหรือมีเป้าหมายของตัวเอง move on ไปข้างหน้าในรูปแบบที่ให้ตัวเองมีความสุขอะไรที่เป็นความสัมพันธ์แล้วมันไม่ได้ตอบโจทย์ก็สามารถที่จะหยุดนิ่งกับมันได้นะคะ แค่ทำความเข้าใจหรือว่าทำความรู้สึกว่าเราเห็นอกเห็นใจคนอื่นเข้าใจในประเด็นต่างๆ ก็เพียงพอแล้วแหละในการที่เราจะสามารถ move หรือเดินหน้าไปได้ ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์มันไปต่อเราก็แค่ต้องทำความเข้าใจด้วยเหมือนกันนั่นแหละนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องเข้าอกเข้าใจคนอื่นมากๆ รวมถึงถ้าคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ เหตุและผลมันคืออะไร ถ้าคุณลองพิจารณานึกถึงใจเขาใจเรานะคะ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันสามารถไปได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่แมทจริงๆนะคะ การหยุดการที่เราจะมูฟไปข้างหน้าคนเดียวด้วยความหวังความฝันของเราในรูปแบบของเราเองเนี่ย ก็เป็นคำตอบเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นลัคนาราศีอะไรได้บ้างนะคะ มีชาวสิงห์นะ ชาวธาตุน้ำ ชาวกรกฎค่ะ แล้วก็ชาวพิจิกนะคะ ประมาณนี้นะ มีชาวธาตุน้ำด้วยเนาะ เดี๋ยวเราขอเพิ่ม1ราศีแล้วกัน มีชาวราศีตุลนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ มนขออวยพรให้ผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกคนเลยนะ ทั้งชาวธาตุน้ำนะคะ แล้วก็ชาวสองนะคะ มีความสุขสมหวังนะคะ ในเรื่องราวของชีวิตทุกๆด้านเลยนะคะ เรื่องของการเงิน การงาน ความรักนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ